พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเชตวันอารามของท่านอนาถบินทิกะเศรษฐีเขพรนาคนครสาวัตถีพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุย่อมจงใจย่อมดำริและกรุ่นคิด ถึงสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นอารัมมณะปัจจัยเพื่อความตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่อมีอารัมมณะปัจจัยความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมีเมื่อวิญญาณน,นั้นตั้งมั่นแล้วจเจริญขึ้นแล้วความยั่งลงแห่งนามรูปจึงมี เพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตะนะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน พระอุปปทานเป็นปัจจัยจึงมีภพเพราะภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชาราและมรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมมนัสและอุป,ปายาสะความเกิดขึ้นแห่งกองทุก์ทั้งมวลนี้ย่อมมี ด้วยประการอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุไม่จงใจไม่ดำริแต่ยังครุ่นคิดถึงสิ่งใดสิ่งนั้นย่อมเป็นอารัมมณะปัจจัยเพื่อความตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่อมีอารัมมณะปัจจัย ความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงมีเมื่อวิญญาณน,นั้นตั้งมั่นแล้วจเจริญขึ้นแล้วความหยั่งลงแห่งนามรูปจึงมีเพราะนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะเพราะสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนาเพราะเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปทานเพราะอุปทานเป็นปัจจัยจึงมีพบเพราะพบเป็นปัจจัยจึงมีชาติเพราะชาติเป็นปัจจัยจึงมีชาราและมรณะ โศกภริเทวะทุกะโทมนัทและอุป,ปายาสะความเกิดขึ้นแห่งกองทุกทั้งมวลนีย่อมมีด้วยประการอย่างนี้ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อภิกษุไม่จงใจไม่ดำาริและไม่ครุ่นคิดถึงสิ่งใด สิ่งนั้นย่อมไม่เป็นอารัมมณะปัจจัยเพื่อความตั้งอยู่แห่งวิญญาณเมื่อไม่มีอารัมมณะปัจจัยความตั้งมั่นแห่งวิญญาณจึงไม่มีเมื่อวิญญาณน,นั้นไม่ตั้งมั่นแล้วไม่เจริญขึ้นแล้วความอย่างลงแห่งนามรูปจึงไม่มีเพราะนามรูปดับ สลายตนะจึงดับเพราะสลายตนะดับผัสสะจึงดับเพราะผัสสะดับเวทนาจึงดับเพราะเวทนาดับภพจึงดับเพราะภพดับชาติจึงดับเพราะชาติดับชราและมรณะโศกะปริเทวะ ทุกสทมมััและอุปายาสะต่อไปจึงดับความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้ย่อมมีด้วยประการอย่างนี้